เห็นความดีของลูกทุกคนแล้ว แม้เลือดในกายพ่อจะเหือดหายไป พ่อสนองความดีให้กับลูกหลาน แม้ว่าจะต้องแบกต้องหาม โปรดญาติโยมพุทธบริษัท ตามวันเวลาเป็นประจำ ท่านก็ไม่เคยขาด ซึ่งอาการเจ็บป่วยของพ่อนั้นก็ลุมล้อม ต้องอาเจียนต้องฉันยา80 กว่าเม็ดฉีดยาให้น้ำเกลือ สวนทวารเพื่อให้ถ่าย แต่หลวงพ่อท่านก็ไม่เคยหยุดยั้ง ท่านประกอบภารกิจของท่านอย่างต่อเนื่องไม่เคยขาด แต่ลูกๆของหลวงพ่อจะรู้บ้างไหมว่า หลังจากเสร็จ จากโปรดญาติโยมพุทธบริษัทนั้นน่ะ หลวงพ่อต้องมาให้น้ำเกลือ ฉีดยา อาเจียน สวนทวาร เพื่อจะเอาแรงและกำลังไว้ต่อสู้กันวันรุ่งขึ้น เพื่อจะพาลูกหลานของทุกๆคน ได้ไปยังที่หมายที่ทุกคนปรารถนาต้องการ อบรมพร่ำสอน เพื่อให้ลูกทุกคนเกิดมานั้น ให้รู้ว่า มีแต่ความทุกข์ ครับ แล้ววันเวลา ที่เราไม่อยากให้มาถึง ก็มาถึง นั่นคือวันที่ 30 ตุลาคม 2535 ซึ่งเป็นวันที่สมเด็จท่านต่ออายุให้หลวงพ่อครบ 10 ปีพอดี วันนั้นเมื่อเวลา 16:10 น. เราก็ได้รับข่าว ที่เป็นที่น่าตกใจ นั่นคือข่าวการมรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี ข่าวนี้ตะแพร่สะพัด ไปอย่างรวดเร็ว ทางด้านหนังสือพิมพ์ วิทยุ โทรทัศน์ และข่าวสารจากศิษยานุศิษย์บอกกล่าวกันไปทางโทรศัพท์ สร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับทุกๆคนอย่างคาดไม่ถึง กับลูกหลานทุกๆคน หลวงพ่อท่านไปนั่งคอยพวกเราอยู่ในบ้านหลังใหม่ เราจะเข้าไปอยู่บ้านกับหลวงพ่อได้ ก็อยู่ที่ ทุกคนจะเก็บข้าวของ แล้วก็ เข้าบ้าน แต่ถ้าหากว่าใคร ยังหลงละเลง ออกนอกลู่นอกทาง ก็เข้าบ้านช้าหน่อย หรืออาจจะต้องตีตั๋วสองทอด นั่นก็คือ ไปอยู่อีกที่หนึ่ง แล้วถึงจะต่อไปอีกที่หนึ่ง ครับขณะนี้นั้นนะครับ ได้ กลับมาจากวัดสัมพยา แล้ว เอาคำสั่งของพระเดชพระคุณ สมเด็จพระโพธิจารย์ ว่าจะให้ดำเนินการอย่างไรนะครับขั้นแรกคือ นำหลวงพ่อกลับวัดในค่ำคืนนี้ แล้วก็นำไป ไว้ที่ วิหาร100 เมตรนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ตั้งขบวนนะครับอัญเชิญ พระเดชพระคุณหลวงพ่อนั้นไปไว้ที่ศาลา12 ไร่ เพื่อโปรดให้ญาติโยม พุทธบริษัทบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมกันที่นั่นเป็นเวลา100 วัน ก็จะมีการทำบุญ7 วัน50 วันและ100 วันตามลำดับ นี่คือกำหนดการคร่าวๆนะครับ ขณะนี้ญาติโยม หรือลูกๆนะครับ ได้มาอยู่ด้านนอกนะครับเต็มไปหมด เพราะในห้องนี้ คงจะเข้ามาพร้อมกันไม่ได้ เนื่องจากเป็นเขตหวงห้าม และห้องคับแคบ แล้วก็มีผู้ป่วยอยู่มากมายนะครับ ก็คงจะตั้งตาตั้ง คอยอยู่ข้างด้านนอกนะครับ โดยใจกระวนกระวายว่าเมื่อไหร่หลวงพ่อ จะออกมาสักทีหนึ่ง ขณะนี้พวกเรากำลัง จัดเตรียมเอกสารนะครับเพื่อจะ นำหลวงพ่อออกจากโรงพยาบาลศิริราช กลับวัด ครับ พระประหลัดวิรัตนะครับ กำลังเล่ารายละเอียดให้ทุกคนทราบว่า จากการที่เข้ามาองค์แรกนะครับ ตอนแรกเห็นหลวงพ่อนั้นหน้าซีด พอ ท่านเข้ามาและทุกคนเข้ามา หลวงพ่อเปลี่ยนเป็นยิ้มนะครับ ขึ้นทันทีนะครับ เหมือนจะบอกให้ลูกๆทราบว่า พ่อนั้นจบภารกิจของท่านแล้วนะครับ ท่านสบายแล้ว ไม่ต้องมาทุกข์ทรมานกับขันธ์ห้า ซึ่งเป็นร่างที่น่ารังเกียจ เป็นร่างของโลก หาความดีไม่ได้ ขอให้ลูกๆจงมองพ่อเป็นตัวอย่าง ว่าคำสอนนั้นที่พร่ำสอนกันมาทุกวันทุกคืน ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ ทุกคนต้องตาย ครับขณะนี้นายแพทย์นะครับกำลัง ให้คนไปเอาเตียงนะครับ เพื่อจะ นำหลวงพ่อเข็นออกไป ด้านนอก ข้างนอกนั้นเต็มไปหมดเลยนะครับลูกศิษย์ลูกหา ต่างคนต่างเดินทางมานะครับที่อยู่ไกลก็ได้แต่ฟังข่าวทางวิทยุโทรทัศน์ คนที่อยู่ใกล้ ก็รีบเดินทางมาที่โรงพยาบาลศิริราช เต็มไปหมดนะครับ ใครอยากจะร้องไห้ ก็ร้องมาเลยครับ เพราะเราเคยร้องกันมา เป็นระยะเวลายาวนาน แล้วก็ร้องกันมาทุกชาติ เมื่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านต้องจากไปในสภาพ อย่างนี้ ฉะนั้นครั้งนี้ ก็ขอให้ร้องกันเป็นชาติสุดท้าย เพราะต่อไปนี้เราจะไม่ได้ร้องให้กับหลวงพ่ออีกแล้วนะครับ
ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้พ่อไว้พ่อถ่ายทอดให้แก่ลูก ไอ้ทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ขอลูกจงถือว่านั่นคือตัวแทนของพ่อ เพราะว่าชีวิตของพ่อนี่พ่อไม่แน่ใจนัก ว่าจะมีอายุยืนยาวอยู่สักกี่ปี ขอลูกทั้งหลายจงอย่าถือขันธ์ห้าของพ่อนี้เป็นสำคัญ ปฏิปทาใดที่เป็นที่ชอบใจของลูกไม่เคยมีใสลูกจงทำ ลูกขอลูกทั้งหลายจงถือว่าอภิญญาสมาบัติที่พ่อให้เป็นสมบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานมา ถ้าพ่อตายลงไปเมื่อไรขอลูกจงเข้าใจว่าอภิญญาสมาบัตินี่แหละคือชีวิตของพ่อ ที่อยู่กับใจของลูกอยู่กับกายของลูกตลอดเวลา คิดถึงพ่อเมื่อไรจงคิดถึงอภิญญาสมาบัติที่ลูกได้ แล้วลูกเองก็จะมีความภูมิใจว่าลูกได้อยู่กับพ่อตลอดเวลาทุกลมหายใจเข้าออก แล้วก็จงรักษาอภิญญาสมาบัติไว้ขณะใดที่ใจของลูกยังรักษาอภิญญาสมาบัติ รักษาปฏิปทาสาธารณประโยชน์ขณะนั้นลูกจงภูมิใจ ว่าพ่ออยู่กับลูกตลอดเวลา ถึงแม้ว่าร่างกายกายาของพ่อจะสลายไปแต่ว่าใจของพ่อยังอยู่กับใจลูก ลูกจะไปที่ไหนก็ชื่อว่าพ่อไปด้วยช่วยลูกทุกประการ
ครับครับครับ
ถ้าตั้งใจเป็นนิพพานแล้วเขาไม่กลับขนาดมันพุทโธแบบนั้นนะ
อ๋อ
ถ้าพุทโธเป็นพุทธานุสติเป็นกรรมฐานใหญ่มาก
ครับครับครับ
ที่พระพุทธโฆษาจารย์นิรจนาวิสุทธิมรรค ท่านถามเพราะว่ากรรมฐานทั้ง40กองปฏิบัติกองไหนไปนิพพานง่ายที่สุด
อ๋อ
แล้วท่านก็ตอบเองไม่มีใครขัดคอท่านบอก <laughs> กองพุทโธ
พูดเอง
พุทธานุสติ
อ๋อ
ก็พูดเองตอบเองมันจะไปยากอะไรไม่มีใครขัดคอแต่ของท่านจริงนะ
ครับครับครับ
เป็นเรื่องจริงๆ
อ๋อตกลงว่ากองนี้ไปง่ายที่สุด
ขณะที่ทำบุญให้ตั้งใจอธิษฐานว่าขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัยข้าพเจ้า คำว่าไม่มีโยอย่ามีแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้กว่าจะเข้านิพพาน คำว่าไม่มี จงอย่าปรากฏแก่ข้าพเจ้าตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเข้านิพพาน เวลาบูชาพระก็ดีใส่บาตรก็ดีให้ทานก็ดี อธิษฐานอย่างนี้เสมอทุกวันนะ ชาตินี้ทั้งชาติจะมีการคล่องตัว